ผมโทรไปบอกหนุ่ยเล่าให้หนุ่ยฟังว่าหนุ่ย นี่แหละ หนังสือเล่มนี้มันประสบความสำเร็จแล้ว มันไม่ใช่เรื่องเงินไม่ได้เรื่องความดังเพราะว่าอาชีพผมก็มีอยู่แล้วผมไม่ได้ต้องการมามีชื่อเสียงใน
ครับ อืม
เรื่องการทำหนังสือแต่ว่า วันหนึ่งเราดีใจที่หนังสือหรือว่าบล็อกของเรามันทำประโยชน์ให้กับคนอ่านได้
อืมนี่คือวัตถุประสงค์
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญใช่
ที่อยากทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ทราบว่ารู้สึกปูนซีเมนต์ไทยเขาจะซื้อแจกพนักงานทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ ฮะ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะของปูนซีเมนต์ไทยซื้อแจก
ก็มีโอกาสได้ไปบรรยายที่ปูนซีเมนต์ลำปางครับนั่นก็น่ารักครับ เป็นองค์กรที่น่ารักนะครับ ก็เขาก็สนใจธรรมะเพียงแต่ว่าเคยเชิญพระอาจารย์ดังๆไปแล้วคนไม่ฟังเขาบอก <laughs> เขากลัว
ครับ
คนจะกลัวมากเพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าธรรมะเข้าถึงยากจังทำไมต้องไปอยู่ในวัด3 วัน 7 วันต้องแต่งนุ่งขาวห่มขาวอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่ครับ เดินจงกรม
ใช่ใช่
อืม
อีกสักคำถามนะคะ
ครับ
หลังจากที่พี่การู้สึกตื่น รู้แล้วได้ลดอัตตาปล่อยวางในตัวเรามีความสุข อย่างไรแล้วก็อยากได้ข้อคิดวิธีคิดหรือการปฏิบัติในการปล่อยวาง
ต้องคุยคำว่าปล่อยวางก่อนปล่อยวางคืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้คนบอกว่า <coughs> ปล่อยวางคือไม่รับรู้ เรื่องราวต่างๆพยายามตัดตัวเองออกจากโลกให้เยอะที่สุด
ครับ
ถ้ามองในมุมพระก็คือความหมายว่าละทิ้งทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม
อืม
ผมถามว่าในชีวิตจริงของเราอย่างเงี้ยครับ เรามีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่า มันยากมากเลยนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยแค่ขับรถออกมาจากบ้านเจอคนขับรถแบบมารยาทไม่ดีเราก็หงุดหงิดแล้ว
อืม อืม ประจำ
มาทำงานก็เจอมาทะเลาะกับคนมาทะเลาะกับเพื่อน
ครับ
กลับบ้านก็เหนื่อยลูกก็งอแง ผมว่าตรงเนี้ย
ครับ
เป็นธรรมะที่เราใช้ฝึกตัวเราง่ายกว่า วันก่อนมีคนหนึ่งถามผมว่า เขาอยากจะขจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปจากตัวตน ผมตอบว่านั่นไม่ใช่แนวทางที่ผมคิดนะครับผมคิดถึงเรื่องของการอยู่กับ สิ่งที่เราเรียกว่ากิเลสหรือว่าความทุกข์นี่แหละแต่ให้รู้ทันมัน เหมือนวันนี้ถามว่าถ้าเรามีความ ทุกข์เรื่องความรักใช่ไหมครับ คู่ครองเราไม่ดีเนี่ย
อืม
ทางหนึ่งขจัดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลิกกัน
เลิกกันเลย
ไปแกไปของทางแกเลยฉันก็อยู่ของฉัน
อืม
แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่าขจัดเป็นอยู่ร่วมด้วยความเข้าใจเนี่ย มาดูซิว่าเราทะเลาะกันเพราะอะไร
อืม
อะไรที่คุณไม่ชอบในตัวฉันอะไรที่ฉันไม่ชอบในตัวคุณ แล้วคุยกัน มันก็จะเปลี่ยนมุมมองนะครับแล้วกลับมาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
เนี่ยกิเลสสำหรับผมผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
คือเวลาเจอความทุกข์อย่าเพิ่งหนีความทุกข์ วันก่อนผมก็พูดประโยคนี้เหมือนกันว่าให้กอดความทุกข์ไว้แน่นๆแล้วทำความเข้าใจกับมัน
อืม
วันหนึ่งมันจะทำร้ายเราไม่ได้
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ผมอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม
ครับ
ถูกไหมครับอยู่ในร้านเดิมอยู่ในพนักงานชุดเดิม แต่เมื่อมุมมองเราเปลี่ยน
อืม
เมื่อก่อนคนกับสถานที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์
ครับ
แต่พอเราเปลี่ยนตัวเองปุ๊บเปลี่ยนความคิดปุ๊บทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ทำไมเรามีความสุข เหมือนกันอย่างที่ตะกี้บอกว่าจะทำยังไงให้อยู่กับสุขกับทุกข์ คือตะกี้ก็พี่เล่าให้พี่ฟังไปว่าวันที่ผมอุ้มลูกอะครับ ผมเป็นคนเอาลูกนอนกลางวัน ก็ต้องปิดไฟในห้องใช่ไหมครับอุ้ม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 แล้วลูกชายผมก็ถามว่าป๊าป๊า แสงสว่างความสว่างหายไปไหน ลูกชายถามว่าความสว่างหายไปไหน ห้องมันมืดนี่ครับ
ขวบกว่าใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นขวบกว่านะครับก็ถามว่าป๊าป๊าแสงสว่างหายไปไหน โอเค แล้วก็แวบขึ้นมาเลย แสงสว่างไม่ได้หายไปไหนมันแค่ถูกแทนที่ด้วยความมืด
อืม
เพราะเราปิดไฟปิดสวิตช์ ปั๊กใช่ไหมครับปิดปั๊กไฟดับ พอเรากดปุ๊บไฟก็มา ความทุกข์กับความสุขผมคิดว่ามันอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อืม
เพียงแต่เราเลือกที่จะเปิดหรือปิดสวิตช์แบบไหน
อืม
วันนี้ถ้าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋า1,000
ครับ
ถ้าเราเลือกที่จะมีความทุกข์ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่มีเงินสัก2 ล้าน
อืม
เพื่อนมีเงิน2 ล้านเรามีเงิน1,000เราทุกข์ไหมครับ ทุกข์ แต่ถ้าเรามี1,000ในกระเป๋า
อืม
แล้วเราไปอินเดียแล้วไปเจอขอทานแบบเนี้ย ผมถามว่าใครมีมากกว่ากัน
ครับ
เนี่ยผมว่าวิธีแบบนี้ครับ ในทุกๆเรื่องนะครับในทุกๆเรื่องมันจะทำให้เรา ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนใจร้อนขับรถเร็วมากนะครับเมื่อก่อนขับรถ100 กว่าตลอด
อืม
วันหนึ่งก็ รู้สึกว่าทำไมเราต้องเสี่ยงกับชีวิตเราขนาดนั้น
ครับ
ก็ขับรถช้าลงช้าลง
อืม
วันหนึ่งมีคนปาดหน้าชิว
แล้ว
คนที่อยู่ในรถก็เตรียมจะด่าแล้ว ว่า จะด่าแล้ว
ละกำลังละ
ผมบอกว่าใจเย็นๆอย่าพึ่ง ก็ขับตามไปนิดนึงแล้วไปชะโงกดูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขากำลังปั๊มหัวใจ
อ๋อ
อย่างเงี้ยผมว่ามุมมองอย่างเงี้ยจะทำให้เราคิดช้าลง เราควรจะใช้ชีวิตช้าลงเดินช้าลงคิดให้นานขึ้น แล้วเราจะเห็นความแตกต่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะครับ
อืม
ตอนนี้เราใช้ชีวิตกันเร็วมากนะครับ
ครับ
เวลาเรียนก็ต้องเร่งเรียนให้จบเร็วๆเวลาทำงานก็อยากจะทำงานให้ได้เงินเดือนสูงๆมีบ้านหลังแรกเร็วๆมีรถคันใหญ่ๆเร็วๆมีมือถือมีทุกอย่างที่มันดีที่สุด
อืม ครับ อืม อืมครับ
แล้วถามตัวเองหรือเปล่าว่าตรงนั้นมันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันเร็วมากจนบางทีเรา มือถืออะบางทีเรายังใช้ไม่ทันเบื่อเลยเราต้องเปลี่ยนรุ่นอีกแล้ว
อืมใช่
บางคนใช้
อันนี้เหมือนจะว่าคุณไก่ยังไงชอบกล
ครับ บางคนมีแฟนเปลี่ยนแฟนบ่อยมาก
อ่า
เพราะอะไรเพราะ
อันนี้ก็ว่าคุณไก่อีกแล้ว
ใช่เข้าหมดเลยฮะ
ไม่ได้ว่าผมใช่ไหมครับ
เข้าหมดเลยค่ะ
โอเคครับ
คือผมว่าชีวิตเราใช้ชีวิตกันเร็วไปหรือเปล่า คือเหมือนกับใช้ชีวิตที่เหยียบคันเร่งตลอดเวลา
คือมันมีสิ่งที่มาเข้ามาเปลี่ยนผ่านในชีวิต เร็ว
ครับ
คือมาเร็วไปเร็ว
ครับ
ใช่ไหมครับเลยทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของ
ใช่
สิ่งที่เข้ามา
สิ่งที่เรามีอยู่ด้วย
สิ่งที่เรามีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเหตุผลที่ทำให้ปัจจุบันนี้ เกิด เขาเรียกว่าไง
ผมว่ามันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขง่ายขึ้น
อ๋อ ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมแสวงหาความสุขนอกตัว